สวัสดีครับพี่น้องพาพี่น้องไปเอาหญ้ามือนี่ลงไปเอาหญ้าทั้งล่างพี่น้อง เอาแยงไปนำแนวใส่ป่าหาได้ไปยามป่าลีน้ำ พาพี่น้อง ไปขนหญ้าน้ำกันครับ มาเป็นผ้าละเฮ็ดจังไดดอก มาเป็นผ้าละอีหลีพี่น้องเอ้ย ได้บายกล้องดูล่ะ มาเป็นผ้าละอีหลี
พี่น้องเบิ่งทางพี่น้อง ท่านได้เกี่ยวอยู่หม่องนี้ เอาไว้ที่หลังก่อน ไปเอาทางไกลๆก่อนพี่น้องจังสิมาเกี่ยวมือใหม่
เดี๋ยวตอนเอาหญ้าเส้นรอดให้สินั่นเลยพี่น้องเอ้ย ยังถึงยาก
เขา เก็บร้านแล้วก็กลับมาบ้าน ก็มาเกี่ยวหญ้า <laughs> พอเพิ่นเกี่ยวไว้ให้แล้วก็ไปแบกขึ้นมาให้เพิ่น
มาพี่น้องตามมาตามมา
ภารกิจ ทุกตอนเย็นพี่น้อง
เดินมาเด้อบรรยากาศดีเด้อพี่น้องตะเว้นกำลังจะตก
ลมเย็นเย็นนะพี่น้อง
ลมหนาวมาแล้วม้อยม้อย เด้อพี่น้องเด้อ ฮอดแล้วฮอดแล้วพุ่น ใต้สะพานพุ่นเด้อ ใต้สะพาน มา โอ้ <laughs> ไหวอยู่พอ เออ เออโอ้เราคือไหวมาโอ้ ไหวไหวแล้วมา ไหวอยู่บ่
ไหน
โอ้ยโอ้ยพี่น้องเบิ่งดูล่ะเบิ่งดูล่ะ โอ้ สุดยอดที่หลี เอาใส่ล้อไป สุดยอดเออ พี่น้องสอบสุดท้ายแล้วสอบสุดท้ายแล้ว เฮ้ยเบิ่งสะพานดูล่ะพี่น้อง รับน้ำหนักได้ว่าล่ะขึ้นอยู่เย่เย่อยู่ เอาหนึ่งสอง พี่น้อง
กำลังกดมาแล้วพี่น้อง
แต่เราสามสอบก่อนพี่น้อง ไปไป
เอาเท่าละหน่อยก่อนพี่น้อง มันเมื่อย <laughs> กว่าสิหอนเฮือน โอ้บุญ บุญ กว่าสิเข็นไว้หอน
อ้าวพี่น้อง มาเมื่อกี้ล่ะ ยับมา
ค่ะ
ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ทางหาลือโหด โอ้ย ทางหาลือโหดเด้อพี่น้องอ้าว ขึ้นได้อยังไง ไปที่ละ ดูการโทรศัพท์เลยเด้อ เห็นอยู่ ไปพี่น้อง ตั้งพี่เลยใส่แรงงาน ไป แง่งลงไปพยายามปลาลีกับประมาณซ้ำ โอ้ย สี่สอบพี่น้องนะ ทาแล้วเด้อหนึ่งทาแล้วทาแล้ว มาพี่น้อง ว่าพี่ย่าว่าพี่ตากล้องมา มาใกล้ๆเนี่ย นะน้อง เอาไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตเอาหยาให้งัวก่อนปุดมันหิวแล้วไว้พอกันไม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโอ้